เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Amazon แรงดัน 100 บาร์ รับประกันตัวเครื่อง 1 ปี เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปภายในบ้าน อุปกรณ์มาตรฐานที่มาพร้อมกับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงรุ่น Amazon by Zinsano Hose Adapter ฟิลเตอร์กรองน้ำ ประกอบเข้าด้วยกัน สายฉีดยาว 5 เมตร ปืนสั้น หัวฉีดปืนสั้นแบบปรับองศา หัวฉีดปืนยาวแบบปรับองศา ก้านหัวฉีด กระบอกโฟม ใบรับประกันสินค้า คู่มือการใช้งานพร้อมกับเข็มแทงหัวปืน การประกอบการใช้งานเครื่องฉีดน้ำ Amazon นำฟิลเตอร์ประกอบเข้ากับข้อต่อทางน้ำเข้า นำสายฉีดยาว 5 เมตรต่อเข้ากับปืนสั้น ทำการหมุนล็อกให้แน่น นำหัวปืนสั้นประกอบกับตัวกระบอกปืน นำสายฉีดต่อเข้ากับข้อต่อทางน้ำออก สำหรับในกรณีถ้าต้องการจะเปลี่ยนเป็นปืนยาว สามารถเปลี่ยนหัวโดยการนำข้อต่อ ต่อเข้ากับปลายกระบอกปืน และนำหัวฉีดแบบปรับองศาต่อเข้ากับก้านข้อต่อ สำหรับกระบอกโฟม ทำการต่อเข้ากับข้อต่อ การใช้งานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง Amazon รุ่น 100 บาร์ ทำการต่อสายยางเข้ากับบริเวณข้อต่อทางน้ำเข้า กดสวิตช์เพื่อเปิดเครื่อง
เก็บ
กดไกปืนเพื่อไล่แรงดันน้ำให้มีความเสถียรมากยิ่งขึ้น ต่อหัวปืนสั้นเข้ากับปลายกระบอกปืน สามารถปรับองศาทั้งแบบตรงและแบบกระจาย ในกรณีถ้าต้องการจะเปลี่ยนการใช้งานเป็นแบบปืนยาว นำข้อต่อปืนต่อเข้ากับปลายกระบอกปืนสั้น นำหัวฉีดแบบปรับองศา ต่อเข้ากับข้อต่อปืน สามารถปรับได้เป็นทั้งกระจาย การประกอบตัวถังแชมพูเข้ากับปลายกระบอกปืน นำตัวถังต่อเข้ากับก้านต่อปืน สำหรับการผสมน้ำยา ใช้ปริมาณน้ำยา1ส่วน ปริมาณน้ำ2 ใน 3 ส่วนของกระบอกแชมพู การเก็บรักษาเครื่องฉีดน้ำหลังเลิกใช้แล้ว ทำการปิดสวิตช์ ถอดข้อต่อสายยาง กดไกปืนเพื่อไล่แรงดันน้ำออก จัดเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย และควรนำเครื่องออกมาใช้อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง กรณีถ้าใช้เครื่องเป็นระยะเวลานาน สามารถทำการตรวจสอบฟิลเตอร์ ทำการดึงฟิลเตอร์ออกมาจากตัวเครื่องเพื่อตรวจสอบสิ่งสกปรกและทำความสะอาด เมื่อทำความสะอาดแล้วนำฟิลเตอร์กลับเข้าไปในบริเวณตัวเครื่อง เมื่อปลายกระบอกปืนมีการอุดตัน สามารถถอดปลายกระบอกปืนแล้วนำเข็มแทงจิ้มบริเวณปลายกระบอกปืน จากนั้นนำไปล้างทำความสะอาด